เราพยายามอนุรักษ์ข้าวพื้นถิ่นนี้ แล้วก็อนุรักษ์พื้นที่นาที่หมู่หนึ่งบ้านป่าชิง ข้าวลูกปลานี่มีวิตามิน บีสูงมอ.ก็เข้ามามีบทบาทได้เยอะเหมือนกันนะคะเข้ามาส่งเสริมทุกเรื่องที่เราปรึกษาไป
ค่ะ สวัสดีค่ะรายการ Podcast Blue Talk by โซรยาจามจุรีจากสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานีวันนี้ EP นี้ค่ะ เราเดินทางมาที่นี่นะคะที่สถานีบริการวิชาการชุมชนอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะซึ่งสถานีแห่งนี้ก็เป็นสถานีของ สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการนะคะ วันนี้ค่ะที่นี่มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยก็คือเป็นกิจกรรมเก็บ กับแกะ ครั้งที่9นะคะครั้งที่9แล้วปีนี้เป็นปีที่9แล้วนะคะที่เป็นกิจกรรมที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งสถานีแห่งนี้ก็ชวน บรรดาคนในชุมชนนะคะแล้วก็น้องๆนักเรียนนะคะมาร่วมกัน เก็บข้าวนะคะซึ่งเป็นข้าวพื้นถิ่น ชื่อดังนะคะของที่นี่นะคะที่ป่าชิงนะคะนั่นก็คือข้าวลูกปลานั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราก็จะคุย กับ ประธานนะคะวิสาหกิจชุมชนเครือข่าย นาอินทรีย์ของอำเภอจะนะหรือจะนะ แบ่งสุขนะคะนั่นก็คือ คุณเทียนรัตน์แก้วนะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ ที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็คือข้าวลูกปลาเนาะ
ใช่ค่ะ ข้าวลูกปลา
ข้าวลูกปลานะคะข้าวลูกปลาแล้วก็อันนี้หนึ่งเรียง
ค่ะ ใช่ค่ะหนึ่งเรียง
หนึ่งเรียงนะคะ
ตามภาษาชุมชนชาวใต้ก็เรียกหนึ่งเรียงนะคะ
ค่ะแล้วก็ที่เมื่อกี้
นี่แกะ
เขาเรียกว่าแกะ
ใช่ค่ะ
แกะนี้ใช้ทำอะไรนะคะ
อันนี้ใช้เก็บรวงข้าว เป็นเครื่องมือของคนภาคใต้นะคะ ที่ใช้เก็บรวงข้าว
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าภาคกลางนี่เขาใช้อะไรนะ
เนี่ย เคียวใจเคียว
ใช้เคียวนะแต่ที่นี่คือใช้แกะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะจึงเป็นที่มาของการจัดงานว่า เก็บกับแกะ
แกะ
เนาะครั้งที่ 9แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ย เรียกขออนุญาตเรียกพี่รัฐนะ
ได้ค่ะ
ปกติเขาเรียกกันพี่รัฐเนาะ
ค่ะที่รัฐ
ค่ะ พี่รัฐก็ชวน ผู้หญิงนะชาวบ้าน
ค่ะ
ในกลุ่มใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ในชุมชนมาช่วยกัน เก็บข้าวด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะนอกจากจะมีน้องๆที่เป็นเด็กนักเรียนเนาะ
ค่ะ
มาช่วยกันเก็บข้าววันนี้แล้วก็มีบุคลากรของมอ.จำนวนหนึ่งนะคะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ วันนี้กิจกรรมที่ทำก็คือเป็นคล้ายๆเป็นการ สาธิตให้เด็กดูด้วยใช่ไหม
ใช่ คือ ที่เป็นข้างหลังเนี่ยคือพี่ๆสมาชิกกลุ่มจะนะแบ่งสุขของเรา
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายนาอินทรีย์อำเภอจะนะนะคะโดยใช้แบรนด์แทนตัวว่าจะนะแบ่งสุข
ค่ะ จะนะแบ่งสุขชื่อเพราะมาก
ค่ะ ค่ะเนี่ยเราก็พยายามที่จะอนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่อยู่คู่กับตำบลบ้านป่าชิงมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
อ่าฮะ ค่ะ อืม
นะคะ ก็จุดสำคัญคือเราพยายามอนุรักษ์ข้าวพื้นถิ่นนี้แล้วก็อนุรักษ์พื้นที่นาที่หมู่หนึ่งบ้านป่าชิง
อ่าฮะ
แล้วก็อยากให้เด็กๆรุ่นหลังได้สืบทอดได้ภูมิใจ
อืม ค่ะ
ว่าบรรพบุรุษของเราอ่ะ เขาได้ดูแลรักษาและมอบมาให้กับพวกเราแล้วก็ได้
อืม
เหมือนรุ่นพี่อ่ะ
เราก็ช่วยอนุรักษ์นะ
ใช่แล้วก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้เด็กรุ่นหลังต่อไปได้ภูมิใจ
อ่า ค่ะเราก็อยากส่งต่อนะ
ค่ะได้
อยากส่งต่อให้เด็กรุ่นหลังเนาะ
ใช่ใช่ค่ะนั่นคือ
ค่ะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าเรามาร่วมกันเก็บข้าวในวันนี้นะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะมีพวกเราที่เป็นชาวบ้านเป็นแม่ๆอย่างเดียวแต่ว่ามีลูกๆหลานๆ
ใช่ค่ะนะ ใช่ มีลูกหลานเด็กนักเรียนนะ
เด็กๆนะคะมาร่วมเรียนรู้
ใช่ค่ะอยากให้เขาได้
มาร่วมเก็บข้าวด้วย
ซึมซับ
ค่ะค่ะ
ความเป็นชาวนาเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะความเป็นชาวนานะคะอย่างพี่รัฐเนี่ยเป็นชาวนาเลย
ใช่พี่ก็เป็นชาวนาสืบทอดมาจากพ่อแม่นี่แหละค่ะ
ค่ะทำนาก็คือปลูกข้าว
เราได้ ปลูกข้าว
ลูกปลา
ใช่ค่ะ
นะคะที่ตำบลป่าชิงมีที่นากี่ไร่คะ
ของพี่ประมาณ10 ไร่ได้ 10 ไร่
10 ไร่เนาะแล้วปลูกนี่ปลูกไว้กินหรือปลูกไว้ขาย
ค่ะ หลักๆคือเราปลูกไว้กินเลยค่ะเหลือจากกินเราก็
อืม ขายใช่ไหมคะ
ขาย ใช่ใช่
แล้วชาวบ้านนะคะส่วนใหญ่ที่ป่าชิงนะคะเขาเป็นชาวนาปลูกข้าวลูกปลาไหมคะหรือว่าทำอะไรอีก
ก็ หลักๆคือเขาทำสวนยางพารา
อ๋อหลักเลยเป็นสวนยางพารา
มีสวน ใช่ใช่ ปลูกยางพาราเสร็จแล้วก็ช่วงทำนาเขาก็มีพื้นที่ในการทำนา
อืม
ทำไร่ทำสวนปกตินี่แหละค่ะคือที่หลักๆก็ที่ป่าชิงเขาก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
แบบนี้
แสดงว่าพี่รัฐนี่มีสวนยางด้วย
มีค่ะมี
อ๋อเนี่ยเป็นทั้งชาวสวนยาง
<laughs> ใช่
แล้วก็เป็นชาวนานะคะอย่างข้าวลูกปลาที่ปลูกเนี่ยเป็นข้าวนาปีไหมคะ
ค่ะ ข้าวนาปีค่ะ
ข้าวนาปีซึ่งจะเริ่มปลูกช่วงไหนคะ
เรา ช่วง กันยาตุลา
กันยาตุลากี่เดือนคะ
แล้วก็เก็บเกี่ยว5 เดือนค่ะ
กันยาตุลาพฤศจิธันวา
แล้วว่ามาเก็บมีนามกรามีนาเนี่ยค่ะใช่
มกรา ใช่ไหมคะก็หลังจากนั้นก็มาเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
อย่างตอนนี้ก็มีนาเนาะที่ตรงนี้เป็นแปลงสาธิตเนาะของสถานีบริการ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิชาการชุมชนก็ปีหนึ่ง
ทำครั้งหนึ่ง
ทำแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
นะคะทำแค่ครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้าวลูกปลาเนี่ยเป็นข้าวพื้นถิ่น
ข้าวพื้น
นะของป่าชิง
ใช่
ดังด้วยไหมคะ
ก็
<laughs>
มีชื่อเสียงพอสมควรค่ะเพราะว่าในตำบลป่าชิงนี้อำเภอจะนะเนี่ยคือเขาจะรู้จักกันข้าวลูกปลาของป่าชิงเนี่ยรู้จักกัน
มีชื่อเสียงนะมีชื่อเสียงนะ เออ
เอ่อ เกือบถ้าเอ่ยชื่อว่าข้าวลูกปลาป่าชิงก็รู้จักเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าใน อำเภอจะนะนะคะ
อำเภอจะนะ
แต่ถ้ายังเหมือนที่อื่นก็ยังไม่ค่อยจะรู้จัก
ค่ะ
เรายังไม่เหมือนกับข้าวสังหยดเพราะว่าเรายังไม่ได้ขึ้นทะเบียน
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็ศูนย์วิจัยอะไรก็กำลังดำเนิน
ค่ะ
อยู่ว่าจะขึ้นทะเบียนให้กับข้าวลูกปลา
ค่ะ อา ค่ะหวังว่าในอนาคตเนาะเราจะได้ขึ้นทะเบียน
นะ ค่ะ ใช่ค่ะก็หวัง
และข้าวเราก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนาะจะนำมาซึ่งการค้าการขายที่อาจจะเนาะมากขึ้นรายได้ก็มากขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ มากขึ้นแล้วก็น่า ดีกว่านี้แหละค่ะ
ใช่ๆแต่ตอนนี้เราช่วยกันโปรโมทนะคะทีนี้ข้าวลูกปลาเนี่ยซึ่งเป็นข้าวพื้นถิ่นมีดียังไงและพิเศษกว่าข้าวพื้นถิ่นอื่นๆยังไง
ค่ะเป็น ใช่ค่ะ ก็ ที่จริงแล้วข้าวพื้นถิ่นเขาก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปที่คุณสมบัติดีๆนะคะก็แตกต่างกันไปแต่ข้าวลูกปลาเนี่ย
ค่ะ
เหมือนราชภัฏสงขลานะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาแล้วเขาได้เอาไปวิจัย
ค่ะ
แล้วเขาก็พบว่า
อืม
ข้าวลูกปลานี่มีวิตามิน บีสู
วิตามินบีสูง
ง ค่ะสูงกว่าข้าวหลายๆสายพันธุ์ที่เป็นข้าวพื้นเมืองอะค่ะข้าวพื้นถิ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
แล้วก็คือวิตามินบีนี้คือในเรื่องของ คอลลาเจนธรรมชาติ
อะฮะ
สามารถไปสกัดเป็นเครื่องสำอางในพวกนี้ได้ในเรื่องของผิวพรรณนะคะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะอันนี้เป็นสรรพคุณเนาะ
ได้ ใช่ใช่ค่ะ
คุณค่าอาหารที่อยู่ในข้าวลูกปลานะคะ
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วรสชาติเป็นยังไง
รสชาตินี้ก็มีความ เหนียวนุ่มกลางๆนะคะ
รสเป็นไงคะรสชาติ
รสออกหวานหวานนิดนึงหวานหวานนิดนึงแล้วก็
หวานหวาน อะฮะ
เหนียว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 นะคะ
เหนียวเหนียว อะฮะ
ก็อร่อยนะคะ
อร่อยนะ
คนที่เขาชอบ
<laughs> สงสัยดิฉันต้องแบบว่าเอาไป
ได้
กินเนาะเอาไปหุงลองกินนะ
ค่ะลองดูได้ค่ะ ค่ะได้
อ่าค่ะอันนี้เป็นรสชาติคล้ายๆเฉพาะเนาะ
ค่ะใช่
ของข้าวลูกปลาแล้วอย่างที่เราเห็นเนี่ยเป็นข้าวเปลือกเนาะ
ค่ะข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกมันเป็นไงคะมันแตกต่างจาก
จะ
ข้าว
ก็เป็น
อย่างเม็ดมันอะไรอย่างเงี้ย
เม็ดเขาจะมี สีส้มสีส้มสีส้มส้มแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเปรียบกับข้าวสังหยดข้าวสังหยดก็จะเป็นสีขาว
อ่า
เนี่ยเป็นสีออกจะแตกต่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าข้าว หลายสายพันธุ์เขาจะมีสีคล้ายๆกันแต่ข้าวลูกปลาเนี่ยจะมีสีแตกต่างกว่าชัดเจนเลยกับสายพันธุ์อื่น
อ๋อ อ๋อ
จะไม่ค่อยมีข้าวไหนที่สีเหมือนข้าวลูกปลา
อ๋อหมายถึงที่เป็นข้าวเปลือกเนี่ย
ใช่ใช่ถ้าเหมือนข้าวสังหยดเขามีสีขาวแต่เหมือนหลายสายพันธุ์ก็จะมีสีขาวคล้ายๆข้าวสังหยดต้องสังเกตดีๆแต่เนี่ยข้าวลูกปลาเห็นแวบเดียวเราก็รู้เลยว่าไอ้นี่เป็นข้าวลูกปลาเพราะสีเขาจะมีลักษณะแตกต่างแบบชัดเจน
อ่า นี่เป็นข้าวลูกปลาเป็นข้าวลูกปลา แล้วเวลาชาวบ้านเขาทานหรือว่าที่เราไปขายเนี่ย เราก็เอาไปสีเนาะ
ค่ะใช่
แล้วเวลาสีเนี่ยเขานิยมทานแบบไหนคะเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือหรือว่าข้าวขัดขาวหรือยังไงคะ
มันจะมีหลายระดับคือถ้าเป็นคนที่รักสุขภาพเลยอ่ะเขาจะทานข้าวแบบข้าวกล้อง
ค่ะ อ่าฮะ อื
ข้าวแค่กระเทาะเปลือกแล้วก็เอาไป
ม ค่ะ
ทานไปหุงไปทานได้
ค่ะ อันนี้คุณค่าอาหารสูงสุด
ใช่ 100% เลยค่ะแต่ถ้าเป็น
เนาะ อ่า
คนที่เขาอยากทานข้าวแบบอร่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นขัดขาว
ขัดขาว
ขัดขาวและถ้าเป็นกลางๆก็มีแบบสีเขาเรียกสีซ้อมมือคือ
อืม
เขาเรียกพอ ถลอกหน่อยนั้นก็ทานให้เหมือนกัน
ค่ะ อ่า
สำหรับคนที่อยากทานแบบไม่ เนื้อสัมผัสของข้าวกล้องกับข้าวขัดขาวเขาจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คนที่ทานข้าวกล้องเป็นอ่ะเขาจะรู้
อ่าฮะ อ่า
ว่าจะแตกต่างกันเยอะกับการข้าวที่ขัดขาวอะค่ะ
อืม ค่ะค่ะแล้วพี่รัฐชอบทานแบบไหน
พี่กลางๆใช่ใช่ค่ะมันมีความมันแล้วก็ควา
<laughs> กลางๆซ้อมมือเหรอคะประมาณนั้นเนาะ อ่า
มนุ่มอยู่
ค่ะคือบางทีเราก็ยังติดอร่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราอยากจะได้ทั้งความอร่อยในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาคุณค่าของอาหารนั้นไว้เนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่าค่ะอันนี้คือการกินแล้วนิยมกินแบบอันนี้ข้าวใหม่ ใช่ไหมคะพอเราได้ข้าวมาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นข้าวใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ข้าวใหม่ข้าวใหม่
อ่า
แต่
เก็บมาสดๆหมาดๆเนี่ยเป็นข้าวใหม่
ใช่ข้าวใหม่เลย
แล้วหลังจากนั้นต้องไปทำยังไงต่อ
ข้าวนี้ต้องผ่านการนวดก่อน
กระบวนการ นวด
นวดเป็น
ต่อจากนี้ไปนวดนะคะ
ค่ะเป็นนวดให้เป็นข้าว
นวดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าต้องเก็บไว้ก่อน
แล้วแต่ว่า ถ้าคนที่เขามีข้าวที่พอรับประทาน เหมือนว่า ปีที่แล้วอ่ะเขายังมีข้าวเหลือ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็ทานข้าวนู้นก่อนแล้วข้าวนี้เก็บไว้แต่สำหรับคนที่ข้าวหมดแล้วจากยุ้งข้าวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เขาก็ต้องเอาไปนวดแล้วก็เอา
อ่า
มาบริโภคเลย
ไปนวดเลย
นวดเลยแล้วก็บริโภคได้เอาตากพาไปตากไล่ความชื้นก่อน
แล้ว ก็นวดเสร็จแล้วยังไงต่อคะ นวดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ไปตากไล่ความชื้นแล้วต่อจากนั้น
ค่ะใช่ ใช่ แล้วก็เอามาสีได้เลย
เอามาสีนะคะ
แล้วก็ทำ เป็นข้าวหุงข้าวได้เลย
อ่าค่ะเป็นข้าวใหม่
ค่ะ เป็นข้าวใหม่
ข้าวใหม่ปกตินิยมเอาไปทำอะไรบ้างนอกจากเป็นข้าวที่เรากินกับข้าวเนี่ย
เราก็เอาถ้าเป็นในเรื่องในส่วนของกลุ่ม
ค่ะ
เราจะเอาไปแปรรูปเป็นข้าวกล้องหอกก็ได้เป็นข้าวกล้องหอกหรือว่าเป็นแป้งข้าวลูกปลาทำขนมได้ทุกอย่างที่ทำด้วยแป้งข้าวเจ้า
อ๋อค่ะ อ่า อ๋ออย่างเช่น
อย่างเช่นขนมทองม้วนกรอบทองม้วนสด
อืม
ข้าวซูชิจากข้าวลูกปลาเราก็
อืมซูชินี่เหรอคะ
ใช่เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
สามารถแทนข้าวญี่ปุ่นได้
อ๋อเหรอคะแล้วรสชาติล่ะคะ
ค่ะใช่ รสชาตินี่
สู้ได้ไหม
สู้ได้
กับข้าวญี่ปุ่น
เด็กๆบอกว่าอร่อยมาก
อ๋อเหรอคะ
ค่ะใช่เด็กๆติดใจเลย
โอ้ถ้าอย่างนี้อันนี้น่าสนใจจะเหมาะกับคนรุ่นใหม่นะที่เราอยากจะส่งต่อถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ได้กินเนาะได้มาเก็บข้าวอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ ใช่ ค่ะ คือ มันไปตอบโจทย์ที่เราอนุรักษ์พันธุ์ข้าวคำว่าอนุรักษ์ คำว่าอนุรักษ์เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่อนุรักษ์อย่างเดียวเราก็สามารถ ต่อยอด
อื
ต่อยอดแปรรูป
อืม
ให้มันทันกับยุคสมัย
ค่ะ อ่า
ไม่เช่นนั้นนะ การอนุรักษ์ถ้าเราไม่ต่อยอดมันก็มีวันที่จะเสื่
ใช่ใช่
อมหายไปเสื่อมหายไปเพราะคุณค่าบางทีเราไม่ได้รับรู้ไม่ได้แสดงออกแล้วว่าเนี่ยคุณค่าเนี้ย
ใช่ ค่ะ อ่าฮะ
มันต้องบวกกับการแปรรูปต่อยอดด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะแปรรูปต่อยอดให้สอดรับกับบริบทนะกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ ใช่ ค่ะ
คนกินข้าวที่เป็นคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยแบบนี้อย่างเช่นทำซูชิอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ
ค่ะใช่ ค่ะ
หรือต่อไปทำพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละค่ะ พิซซ่าก็ได้อ่ะ
อ๋อเคยไหมคะ
เนี่ยกำลังคุยกันอยู่ว่าจะให้ที่ศูนย์นี้แหละค่ะสอนแล้วก็ทำเป็นแหนมด้วย
ลอง อ่า อ๋อเป็นแหนม
เป็นแหนมโดยที่มี
แหนมข้าว
ใช้วัตถุดิบจากชุมชนคือข้าวแล้วก็มีหน่อไม้
ค่ะ อ่า
แปรรูปแล้วก็มี เนื้อพวกนี้ค่ะทำเป็นแหนมได้
ค่ะ ค่ะค่ะเมื่อกี้บอกว่าเวลาเราเอามาแปรรูปเนี่ยเราจะมาให้ทางสถานีบริการวิชาการชุมชนเขาทดลองใช่ไหมคะ
นะ ค่ะใช่
แสดงว่าสถานีนี้ก็ช่วยชุมชน ใช่ไหมคะในเรื่องของการเช่นเอาข้าวเนี่ยมาทดลองแปรรูป
ใช่ ค่ะ
เนาะ
คือสถานที่
เขาแปรรูปอะไรได้บ้างแล้วที่เราเรียนรู้จากที่นี่ค่ะที่ไทย
หลายหลายอย่างค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะ
เพราะตอนนี้ก็ที่ผ่านมาก็คือเราทำข้าวยำนอกกรอบ
อ๋อข้าวยำนอกกรอบ
ข้าวยำนอกกรอบเราก็เคยได้รับ รางวัลชมเชยอยู่นะคะ
รางวัล เป็นไงคะข้าวยำนอกกรอบ
ข้าวยำนอกกรอบนี่คือว่าข้าวลูกปลาของเราเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
เราจะเหมือนข้าวยำอ่ะปกติแล้วอ่ะเขาจะทานแบบมีผักทานตอนเช้าๆกับไก่ทอดอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ข้าวยำของเราอ่ะ ที่เราความหมายคือนอกกรอบอ่ะ
อ่า
เราสามารถทานได้ทุกที่
เอ่อ
หมายความว่าเราสามารถพกพาไปด้วยได้
อ๋อ
ทำเป็นขนมทำเป็นของว่างขอโทษนะคะ
อ่าค่ะ
เป็นขนมเป็นของว่าง
เอ่อ อืม
ได้พกพาได้เลย
อ๋อเป็นขนมเป็นของว่าง
ค่ะใช่
อ่าแล้วมันกรอบไหมคะ
กรอบค่ะกรอบ
<laughs> กรอบ
ใช่
เหมือนกับเรากินขนมปังอะไรประมาณนั้นน่ะนะ
ค่ะรสชาติคือรสชาติคนใต้ใต้นี่แหละคนใต้นี่แหละค่ะ
บิสกิต อ๋อรสชาติคนใต้ๆ
แต่ว่าเรามี
เป็นชิ้นๆเหรอคะ
เป็นชิ้นเป็นชิ้นกรอบๆและมีเครื่องสมุนไพรพวกนี้ค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค นอกกรอบนะ
นอกกรอบเพราะว่า
นอกกรอบ นอกกรอบนอกแบบเดิมๆอ่ะแบบไอ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะใช่
<laughs> แบบไปที่บอกว่ามันจะต้องอนุรักษ์ในขณะเดียวกันมันก็ต้อง
ค่ะต้องคิดต่อยอดแล้วค่ะ
ต่อยอดใช่ไหมต้องพัฒนามันเนาะให้มันสอดรับกับ
ค่ะใช่
บริบทสมัยใหม่
ใช่ค่ะค่ะ
เนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวยำนอกกรอบ
ใช่ค่ะ
ที่สถานีบริการช่วย
สอน
คิดค้นช่วยสอนช่วยแปรรูปให้เรา
ใช่ ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่
ก็มี ขนมทองม้วนสด
ทองม้วนสดโอเค
ที่ทำจากแป้งข้าวลูกปลาเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
และมีไส้ ไส้มะพร้าวอ่อนอันนี้เด็กๆก็ชอบและผู้ใหญ่ก็ทานดีมากเลย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
เป็นการตอบโจทย์แล้วก็
อ่าฮะ
ชอบมากเนี่ย
อืม
เวลาไปออกบูธที่ไหนต้องเข้าแถวกันนี้แหละค่ะ
อ๋อ ทองม้วนสดไส้มะพร้าว
ทองม้วนสด ค่ะใช้มะพร้าวอ่อน
ไส้มะพร้าวเนาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ยังคงมาใช้บริการที่นี่อยู่ใช่ไหมคะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเดี๋ยวต่อไปอยากจะคิดเรื่องเอามาทำพิซซ่าได้ไหม
ค่ะ ใช่
เอามาทำอะไรนะคะอีกอย่างหนึ่ง
แหนม
แหนมได้ไหมใช่ไหมคะ
กำลังคุยกันอยู่อะค่ะ
ก็คงมาติดต่อที่สถานีบริการวิชาการนะซึ่งสถานีบริการวิชาการเนี่ยก็จะมี
ใช่
นักโภชนาการเนาะ
ค่ะ
ที่สามารถที่จะช่วยนะคะชุมชนได้ในแง่ของการนำเอาผลิตผลพวกนี้มาแปรรูปนะเพื่อเพิ่มมูลค่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยต่อยอดขยายผลเนาะ
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
หลักๆก็มากับป้าสาวไหมมารีนาเมื่อก่อน
ป้าสาวบ้าหวง
ป้าหวงเมื่อก่อนก็ป้าหวงตอนนี้แกเกษียณแล้วนะ
ค่ะ กับ ค่ะก็ผอ.ณรงค์ฤทธิ์
อ๋อใช่หัวหน้านรงฤทธิ์นะซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีนะคะณรงค์ฤทธิ์บุตรมาตานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะใช่
อันนี้ก็คือบุคลากรของที่นี่นะคะที่ช่วยหนุนเสริมนะคะ
ที่นี่เลย ค่ะ
กลุ่มเนาะ
ค่ะ
กลุ่มในแง่ของการ ต่อยอดแปรรูปเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่านะคะแล้วในกลุ่มเองเนี่ยค่ะในกลุ่มเองเนี่ยได้มีสินค้าอะไรที่เป็นแบรนด์
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะนะแบ่งสุขที่ทำมาจากข้าวลูกปลาบ้าง
ก็มีแป้งข้าวลูกปลา
แป้งข้าวลูกปลา
ค่ะแล้วก็มี ข้าวกล้องงอก
ข้าวกล้องงอก
ค่ะแล้วก็เป็นข้าวสารข้าวลูกปลาเลยนี่ก็เป็น
อ๋อค่ะค่ะ
ตัวหลักๆค่ะใช่
โอเค3อย่างหลักๆส่วนเวลามีบูธมีอะไรใช่ไหมคะ
เวลามีมูดเราก็ไป
อ่า
มีเตรียมขนมเตรียมอะไรก็ไปออกบูธแล้วก็ใช้ข้าวลูกปลาเป็นตัวหลักเลยค่ะ
อ่า ข้าวลูกปลา ค่ะในการออกบูธเนาะ
ค่ะใช่
ถ้าเกิดสนใจคนที่อยากจะฟังแล้วสนใจอยากจะซื้อเนาะเมื่อกี้มีทั้งข้าวลูกปลาเอ่ยใช่ไหมคะแล้วก็มีทั้งแป้ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำมาจากข้าวลูกปลาและอีกอย่างนึงอะไรนะคะ
ข้าวกล้องงอก
ข้าวก็งอกอันนี้ติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะข้าว ก็ ผ่านทางเพจจะนะแบ่งสุขได้
เพจนะคะเพจจะนะแบ่งสุขนะ
ค่ะแล้วก็เบอร์โทร
ค่ะบอกเบอร์ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
063-486-3588 ค่ะ
อ่าฮะ
คุณเทียนรัตน์แก้วนะได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะเป็นไงบ้างคะตลาดที่ผ่านมา
ก็ตอบโจทย์ได้ดีอยู่ค่ะเพราะว่าตอนที่เรายังไม่เป็นกลุ่มยังไม่ได้ออกสื่อยังไม่ได้เนี่ย
อือฮึ อ่าฮะ
เราก็ยัง ข้าวที่ในยุ้งอ่ะมันต้องเหลือเยอะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้พอเราเป็นกลุ่มจะนะแบ่งสุข มีการออกสื่อมีหน่วยงานเข้ามาเนี่ยข้าวของเราก็ขายไม่พอกัน <laughs> จน
อ๋อ ไม่พอเลยนะคะ
ไม่พอกันนะ
เกลี้ยงเลยเกลี้ยงยุ้งเลยนะฮะ
เรื่อง คือพ่อกับแม่ต้องบอกว่า
ให้เก็บไว้บ้าง
ไว้อ้อยไว้บ้างใช่
เก็บไว้บ้างเพราะเก็บไว้กินใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะหลักๆจริงๆแล้วตอนแรกเราเจตนาคือปลูกไว้กินเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายเป็นรองนะแต่ไปมาตอนนี้ก็คือว่าโอ้โหแบบขายดี
ค่ะ มีขายดีป่ะ
แต่ก็ยังกินข้าวนี้อยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้ซื้อข้าว
ไม่
ข้างนอกนะ
ได้ซื้อค่ะ ก็กลัวอยู่นะถ้าขายหมด
นั่นน่ะสิ แล้วพื้นที่นาค่ะเยอะไหม
เพราะในหมู่หนึ่งตำบลป่าชิงก็เป็
ใน ประมาณสักเท่าไหร่ได้
นพันไร่ละค่ะเป็นพัน
เป็นพันไร่ฮะ
ค่ะเป็นพันไร่
เกิดข้าวนี่บูมขึ้นมาแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วคนก็สั่งกันเยอะแยะนะคะจะแปรรูปก็ดีหรือว่าเป็นข้าวในรูปของแป้งหรือว่าในรูปของข้าวสารเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราพันไร่เนี่ยรองรับได้ไหมคะ
น่าจะพอรองรับได้นะคะ
พอนะ พอได้
ได้นะคะ
โดยที่เรายังไม่ต้องซื้อข้าวกิน
มันอยู่ที่การบริหารของเรามากกว่าพี่ว่า
อ๋อโอเค
พอถ้าเราขายหมด เราก็ต้องซื้อข้าวแต่แล้วถ้าเรารู้ว่าเนี่ยเราต้อง
อ่า กันไว้เนาะสำหรับการกินในครัวเรือนของเราเนาะ
กันไว้ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือเราก็
แบ่งขายไป
มีโอกาสจะเพิ่ม ผลผลิตหรือเพิ่มพื้นที่นามากขึ้นไหมคะ
อันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญอยู่นะคะตอนนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าอันนี้พี่ขออนุญาตนะคะในส่วนตัวคือการทำนานี่ต้นทุนสูง
ค่ะ อ๋อ
ต้นทุนสูงมากแล้วก็ในเรื่องของการใช้แรงงานเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ คนรุ่นของพี่
อ่า
เริ่มที่จะ
โอเค
อายุมากขึ้น
เข้าใจละ อายุมากขึ้น
อายุมากขึ้น แล้ว
ต้องจ้างแล้วสิ
เด็กๆอ่ะคือ ยังไม่ ยังไงคะ
ไม่อยากจะทำอะเนาะ
ไม่อยากทำนา
<laughs> มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
มันหนักหน้าดำ
ใช่นั่นแหละเหมือนพี่เลย
<laughs> หน้าดำขึ้นฝ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะนั่นแหละ ถ้าหากว่าจะให้เด็กๆหันมามองก็น่าจะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี
เออ อ่า
การใช้เทคโนโลยีการพัฒนา ทำยังไงให้ข้าวของเราไปไกลมากกว่านี้สร้างกำไรแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ เพิ่มมูลค่า
ทำให้ เพิ่มมูลค่าใช้เทคโนโลยีในการทำนาแบบนี้น่าจะตอบโจทย์นะคะ
อืม ค่ะค่ะ แล้วก็แบ่งเบา เขาเรียกอะไรแรงอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช้แรงเยอะอาจจะต้องใช้
ค่ะ
เทคโนโลยีอย่างเช่นเกี่ยวเนี่ยอาจจะต่อไปอาจจะมีรถเกี่ยวไหม
ใช่ ค่ะต้องมีรถเกี่ยวเครื่องอบอะไรพวกนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
รถเกี่ยว อ่า
เราโดนวิกฤตในเรื่องของการ ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยฝนตก
โอ้
เราก็ตากใช้ข้าวเปลือกเนี้ยตากแดดในพื้นที่แบบนี้ค่ะแล้วฝนตกน้ำท่วมในช่วงที่เราเก็บเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ อืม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 
เนี่ยก็เป็นปัญหา
ค่ะ
ถ้าเรา ได้พัฒนาหรือมีเครื่อง
มีเทคโนโลยี
เทคโนโลยีในเรื่องเครื่องอบเครื่องอะไรพวกนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ช่วยได้เยอะค่ะ
ค่ะก็จะช่วย เราได้เยอะเนาะ โอเคอันนั้นเป็นเรื่องอนาคตเนาะ
ค่ะใช่ใช่
เรื่องอนาคต เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าดูเนี่ยชื่อกลุ่มก็คือเป็นวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายนาอินทรีย์อำเภอจะนะ
ค่ะ
อินทรีย์อ่ะใช่ไหมคะแสดงว่าเราเน้นอาหารที่มันปลอดภัย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ คือตั้งใจอยากจะเป็นอินทรีย์เลย
อืม
ตอนนั้นที่ตั้งใจตั้งชื่อกลุ่ม
กี่ปีแล้วคะ
โอ้เป็น10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วเนาะ
10 ปี
อ่า
10 ปีกว่าแล้วแหละนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
พอเราได้รับความรู้หน่วยงานเข้ามาช่วยบอกว่าถ้าเป็นอินทรีย์ บริบทของพื้นที่ของเราน่าจะไม่ผ่าน
อืม
เพราะว่าเราใช้น้ำฝนร่วมกับคนที่เขาไม่ได้เป็นอินทรีย์
ค่ะ
แล้วการเป็นอินทรีย์นี่พี่รู้สึกว่ายากมากเลย
น้ำต้องอินทรีย์ดินต้องอินทรีย์ใช่ไหมอากาศอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ อากาศอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ย เราก็เลยปรับ
มาตรฐานสูงนะ
ค่ะมาตรฐานสูง
ถ้าจะอินทรีย์จริงๆใช่ไหม
ค่ะใช่พี่ก็เลยมาปรับเป็นว่าแค่ปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัยคือเราจะมี
ยังไงบ้างปลอดภัย
ตั้งกฎระเบียบของกลุ่มไว้เลยว่าห้ามใช้สารเคมียาพ่นที่ใช้ไล่แมลงพวกนี้เราก็ไม่ใช้
อืม
แต่เรายังใช้ปุ๋ย เคมีได้นะคะตั้งกฎไว้ว่าถ้าใครใช้สารเคมีที่ฉีดหญ้าพวกนี้เราจะไม่รับเข้ากลุ่ม
อืม
อันนี้เป็นข้อตกลงของกลุ่มเลยค่ะ
อืม ค่ะค่ะแล้วตอนนี้กลุ่มเรานี้มีสมาชิกอยู่เท่าไหร่กี่คน
ถ้าเป็น วิสาหกิจ ชุมชนก็สมาชิก
ใช่
16 คน
16คน
แต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่เนี่ย70 คน70 คนเป็นแปลงใหญ่เราเป็นทั้งวิสาหกิจชุมชนนาอินทรีย์เครือข่ายนาอินทรีย์แล้วก็
อ๋อค่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนแล้วก็นาแปลงใหญ่
อ๋อค่ะค่ะอ่าฮะแล้วพี่รัฐบอกว่าจุดเด่นเมื่อกี้คุยกันบอกว่า
ค่ะ
เป็นข้าวที่เราปลูกเองและกินเอง
ค่ะ ค่ะ
การกินเองนี่แสดงว่ามันให้หลักประกันว่ามันปลอดภัยแน่
ใช่ ค่ะเป็นจุดขายของเราเลยเพราะว่าคนในพื้นที่อำเภอจะนะน่ะลูกค้าของเราเขารู้เลยว่าเราทำเพื่อบริโภค
ใช่ไหมคะ อ่า อืม
เหลือจากบริโภคเราก็เอาไปขายเขามั่นใจ
อือฮึ
แล้วก็ไว้ใจ
ค่ะ
ผู้ผลิตข้าวเหมือนที่หมู่หนึ่งป่าชิงเนี่ยเขาไว้ใจ
อืมอืม
ค่ะ ถ้าบอกว่าเนี่ยข้าวลูกปลาเนี่ยปลูกที่หมู่หนึ่งบ้านป่าชิงอะค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็ซื้อเลย
อืม
โดยเขาจะถามว่าปลูกที่ไหนถ้าปลูกที่ป่าชิงเนี่ยเขาก็โอเคเลยค่ะนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแล้วในอนาคตนะคะในมุมของพี่รัฐเนี่ยพี่รัฐอยากจะเห็นข้าวลูกปลาเนี่ย ถูกพัฒนา หรือ ต้องได้รับการส่งเสริมเนาะ
ค่ะ
จากมหาลัยเองก็ดีนะคะในฐานะตอนนี้ก็โคกับมหาลัยอยู่เนาะ
ค่ะใช่
ราชภัฏนะมอนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงรัฐบาลเองเนี่ยนะคะยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้พี่ตั้งไว้ว่าที่ตอนนี้คือเราก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยที่ตำบลบ้านป่าชิงหมู่หนึ่งบ้านป่าชิงเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็
ค่ะ อือฮึ
พี่อยากจะ ให้เด็กๆอะค่ะได้สืบทอดและก็เรียนรู้ และในส่วนของรัฐบาลนะคะพี่ว่าพื้นฐานการพัฒนามันต้องมาจาก วัตถุดิบที่มีในชุมชนการพัฒนามันต้องเริ่มจากการ พัฒนาต่อยอด ของดีที่มีอยู่ในพื้นที่
อือฮึ
มันเป็นการ ลงทุนที่ไม่สูงแต่ได้ความยั่งยืน
อือฮึ
ตอบรับมากเลยถ้าหากว่าคุณพัฒนาแบบว่าเอาสิ่งที่มันยังไม่ใช่ของในพื้นที่มาพัฒนาแล้วมา
ค่ะ อ่าฮะ
พี่ว่ามันลงทุนสูง
ค่ะ
มันลงทุนสูงแล้วก็การเสี่ยงที่จะทำให้ วิถีชุมชนเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเยอะ
อืมอืม
พี่ว่าเนี่ยการต่อยอดการของดีในชุมชนถ้าคุณพัฒนาก็ต้องมาหามาศึกษาและต่อยอดให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
พี่ว่ายั่งยืนกว่า
ค่ะไม่ต้องเอาของนอกของแปลกที่แปลกถิ่นเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
เออ <chuckles>
แล้วที่ ตำบลป่าชิงบ้านเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ช่วงเวลาที่ข้าวเต็มท้องทุ่งนามันสามารถเป็นการทำท่องเที่ยวการเชิงอนุรักษ์
อ๋อท่องเที่ยวเชิ งอนุรักษ์เชิงนิเวศอะไรแบบนี้เนาะ
อนุรักษ์แล้วก็ ใช่แล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวใน
อ่า อืม
หมู่บ้านวิถีชุมชนพวกนี้ค่ะสวย
อืม สวยไหมคะ ช่วงข้าวแบบเนาะ
มันจะมี3ช่วงช่วงดำนาช่วงดำนาเนี่ยเราก็มีบรรยากาศท้องทุ่งที่มีฝนมีเสียงกบเขียดเนี่ยบรรยากาศคือเย็นสบาย
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วช่วงข้าวแตกกอข้าวแตกกอก็อีกบรรยากาศหนึ่งคือท้องทุ่งจะเขียวขจีไปหมดเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่เก็บเกี่ยว
อืม
รวงข้าวสี
ตอนเนี้ย
เนี้ยค่ะ
ใช่ไหมคะ
จะเต็มท้องทุ่งเลย
อ๋อ
ถ้า
สวยกันคนละแบบเนาะได้บรรยากาศกันคนละแบบ
ค่ะใช่ต้อง เนี่ยเป็นวิถีท่องเที่ยวแบบชุมชนได้
อันนี้เราสามารถส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้
ค่ะใช่ถ้า ใช่ใช่นั่นแหละ
มีเกิดขึ้นบ้างแล้วหรือยังในชุมชนเรา
ก็มีนะคะม
มีแล้วใช่ไหมคะ
ีคน ต่างพื้นที่ก็มาเที่ยวมาศึกษาดูกันอยู่นะ
เออ เออ อ๋อแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำเป็นจริงเป็นจังหรือเป็นระบบเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นโอกาสเนาะถ้าเกิดว่ารัฐบาลหรือทางราชการเนี่ยเนาะเห็นตรงนี้แล้วก็หนุนเสริมใช่ไหมคะเพราะตอนนี้
ค่ะ พี่ก็หวังอย่างยิ่งอยู่
หวังอย่างยิ่งเนาะ
<laughs> หวังอย่างยิ่งอยู่
<laughs> หวังอย่างยิ่ง
ว่าท่านจะเห็นนะคะ
พี่รัฐจะได้เป็นไกด์ชุมชน
ได้ค่ะ <laughs> พี่
<laughs> เป็นชาวนาที่เป็นไกด์ชุมชนแล้วก็จะได้
ใช่
เนี่ยหานำเที่ยวแล้วก็แนะนำว่า
ค่ะ
จะปลูกข้าวเป็นยังไงดำนาเป็นยังไงเก็บเป็นยังไงนะเหมือนวันนี้เหมือนวันนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเนี่ยเป็นการจูงใจเด็กรุ่นหลังด้วยใช่มันจะโยงกันว่าเนี่ย่
อ๋อใช่ ใช
การทำนาเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างเกียรติสร้าง
อืม ค่ะ
คุณค่า
ค่ะ
ถ้าเด็กเห็นว่า เห็นความสำเร็จนะคะที่เราทำเนี่ยพี่ว่าเด็กมันต้องเข้ามา
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันที่ตรงกันข้าม เราทำหน้าดำหน้าแดงอยู่เนี่ยทำงานเหนื่อยแต่ว่ายังอยู่แบบนี้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่ามา
อืม
พี่ว่าเด็กก็
อืมเด็กก็
ไม่หันมามอง
ไม่เอาอะนะแบบนี้นะไม่อยากเหนื่อยหนักแบบนี้
ใช่ค่ะนั่นแหละที่พี่บอกว่ารัฐบาลควรจะมองเห็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
ถ้าอยากให้ ประเทศไทยของเราเป็นผู้ผลิตข้าว
ค่ะ อ่า
ที่ตาม พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าต้องมองเห็นความสำคัญตรงนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
นะคะ
นิดหนึ่งค่ะแล้วมอล่ะคะคาดหวังอะไรบ้างจากทางมหาลัยสถาบันการศึกษาเงี้ย
มอ.ก็เข้ามามีบทบาทได้เยอะเหมือนกันนะคะเข้ามาส่งเสริมทุกเรื่องที่เราปรึกษาไป
ค่ะ
เหมือนที่ถ้าหากว่ากลุ่มต้องการที่จะทำอะไรนะเราก็ปรึกษาหน่วยงานเขาก็ตอบสนองทุกเรื่องแหละค่ะเข้ามาช่วยเหลือเราทุกเรื่อง
อืม อ๋อค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการคิดค้นแปรรูปเนาะตอนนี้ที่ช่วยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะนี่นะ
แล้วก็ ทำให้ได้รับรางวัล ที่เป็นอย่างเช่นข้าวเลยนะข้าวยำ
ใช่ค่ะ ข้าวยำนกกรอบ
นอกกรอบอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้รับรางวัลไปแล้ว
ใช่ค่ะ ได้
นะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
แล้วค่ะ ค่ะ
พี่รัฐมากนะคะ
ค่ะยินดีมากค่ะ
พี่รัฐหรือ คุณเทียนรัตน์นะคะแก้วนะประธานวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายนาอินทรีย์จะนะหรือว่าจะนะแบ่งสุขนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมกับกิจกรรมวันนี้นะคะที่สถานีบริการวิชาการชุมชน ของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการนะคะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะกิจกรรมเก็บกับแกะนะคะแม่ๆแล้วก็เด็กๆนะคะที่ช่วยกันเก็บข้าวลูกปลาซึ่งเป็นข้าวพื้นถิ่นนะคะของตำบลป่าชิงที่อำเภอจะนะนะคะแล้วก็การที่เราได้คุยกับพี่รัฐนะคะ หรือคุณเทียนรัตน์แก้วนะนะคะซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนของเครือข่ายนาอินทรีย์อำเภอจะนะนั้นก็ทำให้เราได้เห็นถึงของดีนะคะคือข้าวลูกปลาซึ่งเป็นข้าวพื้นถิ่นนะคะจากป่าชิงนะคะซึ่งนอกจากจะเห็นถึงคุณค่าของข้าวนี้แล้วที่ควรค่าแก่การรักแล้วนะคะเรายังเห็นถึง การพยายามในการจะต่อยอดขยายผลนะคะเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ข้าวลูกปลาด้วยนะคะซึ่งก็จะช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนท้องถิ่นเป็นอย่างมากค่ะวันนี้รายการของเราต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ